กำลังนอนเล่นเกมอยู่แซ่บเลย นี่มากินย่างปลากันครับ ย่างปลานิ่นครับ ย่างปลานิ่น กินแกงหน่อไม้กันครับ แกง แกงหน่อไม้
เกี่ยวได้เนี่ย
ย่างปลา เอาเจ้าหนึ่งก็ได้เจ้าผง ธรรมดา ตำเจียวเออ กินกับปลาย่าง
ปลาเผาปลาเผา
น้ำน้ำจิ้มปลาเผา ปลาเผาปลาเผา ใครอยู่เนาะมีหมองเฮ็ดกินเนาะอยู่เนาะ อืมแกงหน่อไม้ครับ เฮ็ดเมนูหยังเดียวมัน
ต้มครับ
ต้มกับลาบบ่
ลาบครับผม
ลาบคั้นๆใส่
มะนาวนะครับ
บักนาว แล้วก็ย่างปลาครับ
แก้ว ตอนเที่ยง
อันนี้น้ำต้มปลาครับ เมนูวันนี้ก็จะมีลาบปลา ลาบปลา ลาบปลาในเห็นบ่นี่ เกินไปยัง
เป็นหัวกับข้าวเนี่ยเอาเลย
ครับ เกินไปยัง
อันไหน
โอ้ปลาใน ถามไหมค่ะว่าลาบได้ยุ่นบ่เขาบอกว่าได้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 
อยากขายดิ
ตัวนี้ประมาณโลแปดขีด ตัวใหญ่เติบ ก็เลยเขาเลาะเนื้อออกให้ โอ้พอดีกินนะครับนะกุ้งก็มี
ต้องต่อยาพ้นของ
ตอนแรก
ท่าไหนท่านั้นเลย
ตอนแรกว่าจะซื้อหน้ากากหมูอะวะ เออหน้ากากหมูกับใส่ ฮะ <laughs> จำนี่ก็กินมาหมดแล้ว อันนี้อยู่ในขั้นตอน ลอกหนังครับ แยกแยกหนังกับเนื้อโอ้นี่แหละสร้างให้ดี ลาบปลานิล อยู่ในกระบวนการคั่นน้ำข้าวมันออก ผสมเอ่อ บักนาวครับบีบบักนาวใส่ใส่เกลือนิดนึง แต่คั่นคั่น คั่นเพื่อหยัง
เพื่อน้ำคาวมันออกครับ
น้ำข้าวแล้วก็พวกไอ้
ให้มันสุกขึ้น
ขาพวกพยงพยาธิเนี่ยเนาะ
ครับ
พยาธิมันเจอของเปรี้ยวของหยังมันก็
ได้
อืม
จึกเราคาวไปอีกหน่อยนึง
เออเอาเหล้าขาวผสมก็ดีเด้ คือกันเด้
สูตรใหม่
สูตรใหม่อีหลีเด้ เหล้าขาวได้ได้ได้แต่มันเขาเจ้าเขาเจ้าสิเอาเหล้าขาวเอาไวน์เอาเบียร์เฮ็ดอาหาร
ได้อีกกันได้อีกกัน
เขาก็กินกันเองเนาะ บ่ได้เฮ็ดขายเพื่อมันแซ่บอยู่ ใช่แต่ว่ามีกัญชานะ น้องมีกัญชาอยู่บ่ บ่มี
มาเอาให้มันได้สูบเบิดแล้ว
<laughs>
ก็เลยว่าใส่น้ำกินดอกสูบเบิดก่อน
อืม ที่เอาบ่ได้มาสู่มาใส่ต้มน่ะ สิได้กินน้ำนัวๆ
โอ้ว่าสองมือเบิดแอเสียก สูบหลายเบิด โอ้สองมือเบิดนอซานะ
<laughs>
ลูกพี่นะเขาเห็นค่ากันเฮ็ดเฮ็ดน่ากิน
อืม ขาวอัวจั่วเร็วทีนี่ตัวใส่เกลือใส่บักนาวขาวเร็วทีนี่เนาะ
ครับ
โอ้เบียร์นี่ตัวนี้ดีดีว่ะ ครอบครัว นี่ครับ ถึงขั้นตอน ผสมปรุงเครื่องนะครับ บีบบีบน้ำใส่น้ำต้มแล้วก็น้ำร้อน คนใส่หน่อยน้ำร้อนเทใส่หน่อยเพื่อฆ่าเชื้อ หั่นพริก ต้นหอม บีบมะนาวใส่ หลังจากคั้นๆแล้วนะครับ แต่พริกพริกไม่พอเดี๋ยวเราใส่พริกสดแทน แล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชีแล้วเหลือเหลือไว้ใส่ ต้มต้มครับ เนื้อเอามาลาบ กระดูกเราก็เอาไปต้มกระดูกหัวต้มสดน้ำ แซ่บครับแต่ที่นี่ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะครับ เพราะมันมันเอ่อสงสัย บีบ บีบไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ แต่เท่านี้พอดีครับ เดีย
บ่ได้เอาครับ
พ่อครัวอีกแล้ววันนี้ <laughs> เชฟเดียพ่อครัวอีกแล้ววันนี้ ลาบปลาลาบปลายังก็เฮ้ย ปลาเนี่ยเพื่อนปลายังปลาในบ่ลาบปลาในครับมัน
ปะในปะในปะใน
อันนี้ลาบปลาในตัวสองโลครับ กระดูกต้ม ขาดเผ็ดขาดเผ็ดกับพอดีแหละ เปรี้ยวพอดีอ่ะ
ลูกโดดเอาเนาะ
อืม โอเค กินข้าวเหนียวโอเคเลย มาครับพี่น้อง
ลุยน้ำ
เออ
ลุยโคน
แก้วแล้วครับลาบเฮ้า
อันนี้ไล่สดบ่
บ่บ่ได้ไลฟ์สด
โอ้ถ่ายรูปไปซื้อบ่
ถ่ายซื่อ <laughs> ขายใส่ขายเขาวงวะโอ้กลางบ้านเลยวะ
โอ้ยตลาดนัด กลางบ้านนี่แหละ
โอ้
อยู่ในหน้าวัดกลางมา
อืม
มาฮอดไอ้ฮอดไอ้หน้าเฮือนยายกว่าแยก
อ๋อ
สี่แยกอ่ะ
โอ้ยายแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเนาะตรงว่าเก้าสิบเจ็ดปีละ
เอาสิบแปดแล้ว
เก้าสิบแปดปีนะ